ผู้ชม มี FC คอมเมนต์มานะเขาบอกให้ผม react คลิปตลกหน่อยนะเป็นแบบเป็นหนังตลกนะ ไปคลิปนี้ผมจัดให้ react คลิปหนังตลกไปดูดิว่าผมจะหนังตลกเรื่องอะไรมา react ฉากไหนน่าจะเป็น ไม่บอกเดาดีกว่าให้เดานะครับจุกรู
เนี่ย FC บอกให้นี่หน่อย
ทำไมคุณไม่ข้ามสะพานลอยครับ
อ๋อคลิปนักคอม
เฮ้ยมีสะพานลอยก็ไม่รู้ แต่คนอย่างผมมีศักดิ์ศรีพอ
คลิปนี้เป็นแบบคลิปตำนานเลยเนี่ย
ถึงยังไงผมก็ไม่ข้ามสะพานลอย
ทำไมไม่ข้ามล่ะครับ
นักเลงย่อมไม่ข้ามหัวกัน
เอางี้ ถ้างั้นเดี๋ยวหมอขอตรวจตาคุณหน่อยแล้วกัน
ไม่มีปัญหา มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตาขึ้นส่องนานๆตาจะบอด แต่ถ้าตาผมไม่พลาดแน่นอนจะเป็นหลอดซีนอน <laughs> มันกินเข้าไปในดวงตา ทำอะไรอะหมอ
อ๋อไม่ต้องตกใจครับ
อ๋อนี่ผมให้ความฮาประมาณ8แล้วคุณผู้ชมยังไม่ฮาเท่าไหร่ก็ ถือว่าฮานะคลิปเป็นตำนานผมเลือก TikTok ดูก็เยอะเหมือนกันแต่ผมให้แค่8คะแนน ท่านผู้ชมฉากฮาต่อไปนี่ฉากที่ผมชอบมากอะฉากนรสิงห์นะผู้ชมไปดูกันเลย
เฮ้ย ใจเย็นนะนรสิงห์เพื่อนพ่อ
อ้าวแล้วมันเป็นอะไรอ่ะเป็นเจ้าของกิจการเหรอ
ตกงานอยู่
ไปดูนะคอม
เฮ้ยไอ้สัตว์นี่พ่อไอ้เนรคุณทรพีนี่พ่อมันก็ไม่เว้นเลย อ้าว ไอ้ศักดิ์ไปไหนอะ
ไปทำงานนะสิยืนทำไมแล้ว
เหรอ ไหวคุณย่าเขาซะ
มึงเป็นใคร
มึงเป็นใครเหรอไอ้สิงห์ไอ้สัตว์แกปูนั้นมึงยังจะต่อยอีกเหรอฮะ
วัดได้หมดอะพ่อ
โอ้โหมึงนี่ดูอายุด้วย อย่างนั้นไม่ต้องเข้าไปต่อยหรอกเป่าก็ล้มแล้ว
ฉากนี้ผมให้ประมาณ6ฮาผู้ชมโคตรฮา ไปดูฉากต่อไปผู้ชมฉากนี้เป็นฉากฮาอีกฉากหนึ่งที่ผมชอบนะเป็นฉาก เรื่องแสบสนิทสิทธิ์สายหน้านะน่าใช่นะ เป็น FC ขอมานะฉากเนี้ยดูดิว่าผมจะขำเปล่า
อะไรนะครับ ต่อยครับ
ตบก็ได้ แรงมึงมีแค่นี้เองเหรอ ไหนลองอีกทีสิ
พี่เดี๋ยวฉากนี้ไปทำคอนเทนต์ดีกว่า
น้ำหนักไม่มีพลังเลย ไหนลองแบบสุดแรงดิ กระจอกยังไงก็ไม่ไหว อ่อน พอ
ผมว่า
กูหายใจไม่ทัน
ฉากนี้เป็นฉากนะที่แบบ โคตรฮา
จะทำอะไรอ่ะ
จะแทงให้มึงดูไงว่าเข้าไหม มากูเป็นไรไหม แทงให้มิด
จากนี้ผมให้9ฮาเลยโคตรฮา เป็นฉาก ในตำนานนะ แต่ไม่มีใคร cover หรือทำคอนเทนต์แบบนี้นะ อาจเป็นผมก็ได้ ถ้าเกิด FC กด sub ให้กำลังใจผมเยอะๆก็อาจจะทำคอนเทนต์แบบนี้
ฮะ กลัวคนเข้ามาขโมยตำลึงมึงหรือไง ชิบหาย สถานที่ควรล็อกไม่ควรล็อก ไอ้ที่สถานที่ร้างๆแบบนี้ล็อกแน่นหนาเหลือเกิน อี ยายกูรู้นะว่าใครล็อกอะ สัตว์
น้ามีกุญแจ
ฉากนี้เป็นฉากผีอะ
มากแล้วเว้ย ให้รู้ไว้ซะเลย ยิ่งเงียบยิ่งคุ้น <laughs> ยิ่งมืดกูยิ่งชิน <laughs> ถ้ามึงรู้ประวัติกูแล้วมึงจะหนาวเฮ้ยเจ้าหมูกูนี่เว้ย ดมกลิ่นได้ไกลหลายกิโล หูกูนี่เหมือนตาที่สาม
เฮ้ย โอ้โห นี่อย่าบอกนะ โอ้พอจับปุ๊บเงียบปุ๊บเป็นอุ้ย
ฉากนี้ผมให้10คะแนนเลยนะ คอมเล่นดีมาก